สวัสดีครับ วันนี้ผมโคโนฮะมารุจะมาเคลียร์ ด่าน จิตวิญญาณช่างฝีมือมือใหม่ที่ใช้พลังงาน 5 ก็คือดันของรับรุจิครับ มาเริ่มกันเลยเนาะ มาดูไอ้นี่ก่อน มาดูเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขจะใช้ได้เฉพาะตัวละครสายทักษะ ก็คือสายสีเขียวอะครับ ก็เนี่ย เพื่อนก็มี แล้วเราล่ะ เรายังไม่เขียวทั้งหมด ต้องเอาทีมที่เขียวทั้งหมด ในการต่อสู้ครับ โอเค เอาเพื่อนเป็นใครดี มีฮอกนี่แหละครับ ใช้พลังงาน 5 ก็ง่ายครับ ไม่ยาก ไม่มีอะไรยากเลย โอเค มีอยู่ 3 เทิร์นด้วยกันครับ ก็มีเตา สีเขียวกับสี ฟ้า ครับ ไว้ สำหรับโวหมู ไม่ก็กินเลยก็ได้ กินสด โอเคครับ ก็มี ไอ ตัวนี้ ปูเสฉวน ก็มีเขียวกับฟ้า ถึงตัวบอสแล้วครับ รับรุจิ มีโอกาส drop นะครับ แต่ drop ได้ยาก มันใช้พลังงานน้อยอะเนาะ โอเค ชนะแล้วครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรยากเลย ครับ สำหรับ การเคลียร์ด่าน รับรุจิใช้พลังงาน 5 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ